นั่นเป็นน้ำโขงนะเพื่อนเขาก็เราลงไปข้างล่างเนาะแต่เราไม่ลงไปนะมันร้อน น้ำโขง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ channel meemievill เพื่อนเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวแก่งกะเบา อยู่จังหวัดมุกดาหารนะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะเนาะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ หมูหันสิริชัยไหมตอนนี้เรามาแก่งกะเบาเพื่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ
รถคันนั้นน่ะพาจนเลย น้ำมันสุดยอด นี่กล้องหลังอ่ะ
อันนี้เราก็เดินลงไปเพื่อน ตรงนู้นจะเป็นร้านหมูหันนะเพื่อนๆตรงหลังคาแดงๆนะ ร้านหมูหัน แต่ว่าเราคงไม่ได้กินนะวันนี้เราจะไปต่อที่อื่น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศ นี่นะคะเพื่อนๆแก่งกะเบานะคะเนาะอยู่ มุกดาหารนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศนะนี่เนาะนั่นเป็นแม่น้ำโขงนะเพื่อนๆดู นั่นเป็นน้ำโขงนะเพื่อนเขาก็เราลงไปข้างล่างเนาะแต่เราไม่ลงไปนะมันร้อน น้ำโขง เขากำลังไหว้กันนะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นทางเข้าเนาะแต่หางพญานาคเนาะ แล้วเข้าไปหัวมันตรงนู้นถ่ายรูปเยอะมากนะเพื่อนบรรยากาศก็ดีนะคะใครมาเที่ยวเนาะมุกดาหารนะคะแก่งกะเบาเพื่อนๆค่ะร้านค้าก็เยอะมาก โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย
เพื่อ
คนที่ สำหรับคนที่อยากจะไหว้เพื่อนๆมันจะเป็นเครื่องสักการะเนาะ สวยมากเลย เดินทะลุไปตรงนู้นเนาะ ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆ แก่งกะเบานะคะเพื่อนๆ
อันนี้ เหลือให้ทำแล้วมั้ง ไปตอน
ก็คงจะปิดคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ก็คือพามาเที่ยวแก่งกะเบาเนาะเดี๋ยวก็คงจะจบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ